สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำกินทำขายง่ายๆกับยายอ้อยอีกแล้วนะคะ เรามาดูวิธีพับใบเตยกับใบตองก่อนเลยนะคะ ถ้าไม่ดูกดไปที่1นาที30วินาทีได้เลยนะคะ ถ้าพับเป็นแล้วกดข้ามได้เลยค่ะ เติมน้ำที่จะต้มข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวดำที่เราแช่ค้างคืนแล้ว ครึ่งกิโลค่ะ เราจะเอาน้ำมาต้มข้าวเหนียวดำก่อนนะคะ น้ำนี่เราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้เพื่อต้มข้าวเหนียวดำ ยายก็ต้มจนแห้งนะคะ รอบแรกแห้งไม่สุกค่ะ รอบนี้รอบที่สองนะคะ แห้งแล้วก็สุกแล้วค่ะ ข้าวเหนียวของเราสุกดีแล้วนะคะ เติมน้ำเปล่าค่ะ 850 กรัม เมื่อใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วเราก็จะคนนะคะ ไม่ให้เม็ดข้าวเหนียวติดก้นหม้อ เติมน้ำตาลทรายเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วเราก็จะคน ให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายแล้วเราก็จะละลาย แป้งข้าวเจ้า 60 กรัมกับน้ำนะคะ จริงๆเราใส่ได้ตั้งแต่ ตอนที่ยังไม่เดือดนะคะ พอเดือดแล้วเราจะคนลำบาก เนี่ยค่ะ แป้งก็จะสุกเป็นก้อนๆนะคะ แบบนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราบี้เอา แล้วเรามาตั้งไฟใหม่อีกรอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวเหนียวดำของเรา หยอดเลยค่ะ หยอดใส่กระทง จะใช้กระบวยตักเพื่อที่จะได้เท่าๆกันทุกกระทง แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาเตรียมหน้าขนมกันเลยนะคะ วันนี้จะใช้กะทิขวดค่ะ 850 กรัม กะทินี่จะใช้เหมือนกันทุกสูตรนะคะ ที่เป็นตะโก้ แป้งข้าวเจ้า 50 กรัม ผสมกับกะทิก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ คนให้แป้งข้าวเจ้าละลายดีก่อน เมื่อแป้งข้าวเจ้าละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมแป้งมัน 20 กรัม คนให้ละลายค่ะ คนให้ละลายแล้วเทใส่หม้อที่เตรียมจะกวน เติมเกลือค่ะ 1 ช้อนชาครึ่ง น้ำตาลทราย 60 กรัม คนให้ละลายให้หมดแล้วชิมว่าเค็มพอไหม หวานพอไหม แล้วนำไปตั้งไฟค่ะ กวนอย่าหยุดมือนะคะ เดี๋ยวแป้งจะติดก้นหม้อได้ค่ะ เมื่อคนได้ที่แล้วปิดแก๊สเลยนะคะ เตรียมหยอดค่ะ ดูนะคะ กะทิเราจะข้นประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครชอบข้นมากตั้งไฟได้อีกนะคะ ยายจะไม่ชอบข้นมาก เพราะว่ายายจะหยอดหน้าครั้งที่สองลำบากค่ะ เมื่อหยอดหน้าครั้งที่สองถ้าข้นมากจะหยอดไม่ได้นะคะ จะได้รอบเดียวค่ะ ถ้าใครชอบแบบหน้าเรียบๆรอบเดียวก็ตั้งไฟอีกนิดนึงค่ะ ไม่ต้องนานนะคะ เดี๋ยวจะแข็งเกินตักยากค่ะ ยายจะชอบหยอด2ชั้นนะคะ เสร็จแล้วเตรียมแพ็คใส่กล่องขายกันเลยค่ะ ใครจะเอาตัวขนมมาวางเป็นหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะโรยงาคั่วก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตะโก้ข้าวเหนียวดำของเรายายขายกล่องละ10 บาทเองนะคะ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ยายอ้อยด้วยนะคะ สวัสดี